ขายด่วนครับ ที่ดินติดถนนสายเอเซีย เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบห้าจุดแปด ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด รวม หก โฉนด ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ อยู่ฝั่งขาออกจากกรุงเทพ ด้านหน้าติดถนนสายเอเชียกว้างประมาณ สองร้อยสิบเก้า เมตร ยาวลงไปจากถนนประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย เหมาะสำหรับทำปั๊มน้ำมัน ศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์รวมร้านอาหารที่พักริมทางหลวง ที่ดินสวย ทำเลดีๆ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจ และช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ